เรื่องอักษรสามหมู่และการผันวรรณยุกต์ การอ่านออกเสียงในภาษาไทยนั้นสามารถออกได้หลายเสียง ซึ่งอักษรสูง อักษรกลาง อักษรต่ำนั้นสามารถผันวรรณยุกต์ได้แตกต่างกันไป เราไปเรียนรู้วิธีการออกเสียงและหลักการผันวรรณยุกต์ของอักษรแต่ละหมู่กันค่ะ ก่อนจะเข้าสู่บทเรียนของเรา พี่ใบตองมีจดหมายฉบับหนึ่งที่น้องสาวของพี่ใบตองเขียนส่งมาให้ น้องๆลองมาฟังเนื้อความของจดหมายฉบับนี้กันนะคะ ถึงพี่ใบตอง สวัสดีค่ะพี่ใบตอง พี่ใบตองสบายดีไหมคะ ใบตาลสบายดีคะ คิดถึงพี่ใบตองนะคะ ได้ข่าวจากคุณแม่ว่าพี่ใบตองจะกลับบ้านเดือนหน้าตรงกับวันเกิดหนูพอดีเลย หนูอยากได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นของขวัญจังเลยคะ เอาไว้ใช้ทำงานส่งคุณครู พี่ใบตองซื้อให้หนูนะคะ รักและคิดถึงน้องใบตาล น้องๆสังเกตหรือไม่คะว่าคำต่างๆจากจดหมายที่น้องสาวของพี่ใบตองเขียนมามีคำที่เขียนผิดเยอะแยะเต็มไปหมดเราไปดูกันดีกว่าค่ะว่ามีคำไหนบ้าง คำว่าคะ คำว่าค่ะ คำว่าคะ คำว่านะค่ะ คำว่าโน้ต คำว่าคะ และคำว่านะค่ะ นั่นเอง แต่เอ๊ะทำไมคำเหล่านี้ในจดหมายถึงเขียนผิด พี่ใบตองจะอธิบายให้น้องๆฟังนะคะ คำว่าคะ ค่ะ นะคะ ออกเสียงต่างกันและมีความหมายต่างกันด้วยเพราะ คอเป็นอักษรต่ำจะออกเสียงไม่ตรงกับรูปวรรณยุกต์ ดังนั้นคำว่า คะ เป็นเสียงตรี มีความหมายเป็นคำถาม มักใช้เวลาถามคำถามหรือมีความสงสัย เช่น พี่ใบตอง สบายดีไหมคะ คำว่า ค่ะ เป็นเสียงโท มีความหมายเป็นการขานรับ หรือคำลงท้ายเพื่อความสุภาพ เช่น ได้ค่ะ จริงค่ะ สุดท้ายคำว่า นะคะ เป็นเสียงตรี ใช้กับประโยคบอกเล่า เช่น เดินไปข้างหน้านะคะ คำว่าโน้ตก็เช่นกันนะคะ ต้องเขียนในรูปโท เพราะนอเป็นอักษรต่ำ ต้องเขียนในรูปโท แต่ให้อ่านออกเสียงเป็นตรี นอกจากนี้ยังมีคำอื่นๆ เช่น รั้น ฟ้า ท้อง เป็นต้นค่ะ ดังนั้นจดหมายที่น้องสาวของพี่ใบตองเขียนมานั้น ถ้าเขียนให้ถูกต้องจะเป็นดังนี้ค่ะ ถึงพี่ใบตอง สวัสดีค่ะ พี่ใบตอง พี่ใบตองสบายดีไหมคะ ใบตาลสบายดีค่ะ คิดถึงพี่ใบตองนะคะ ได้ข่าวจากคุณแม่ว่า พี่ใบตองจะกลับบ้านเดือนหน้า ตรงกับวันเกิดหนูพอดีเลย หนูอยากได้คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเป็นของขวัญจังเลยค่ะ เอาไว้ใช้ทำงานส่งคุณครู พี่ใบตองซื้อให้หนูนะคะ รักและคิดถึง น้องใบตาล เมื่อสักครู่ พี่ใบตองได้พูดถึงอักษรต่ำ น้องๆทราบหรือไม่คะว่า อักษรต่ำเกี่ยวกับการผันวรรณยุกต์อย่างไร เราไปเรียนรู้กันดีกว่าค่ะ ภาษาไทยแบ่งพยัญชนะ 44 ตัวออกเป็น 3 หมู่ คือ อักษรสูง อักษรกลาง และอักษรต่ำ ดังนี้ค่ะ นอกจากนี้ อักษรต่ำยังสามารถแบ่งออกได้เป็น อักษรต่ำเดี่ยว และอักษรต่ำคู่นั่นเองค่ะ อักษรต่ำเดี่ยวคือ อักษรต่ำที่ไม่มีคู่เสียงกับอักษรหมู่อื่น ส่วนอักษรต่ำคู่คือ อักษรต่ำที่มีคู่เสียงกับอักษรสูง อักษรต่ำคู่ที่มีคู่เสียงกับอักษรสูง สามารถจับคู่เสียงได้ดังนี้ค่ะน้องๆ การแบ่งอักษรสามหมู่จะช่วยให้เราผันวรรณยุกต์ได้ถูกต้อง เพราะพยัญชนะบางตัวของไทยไม่สามารถผันได้ครบทั้ง5เสียงนะคะ เราไปเรียนรู้การผันวรรณยุกต์ของอักษรกลาง อักษรสูง และอักษรต่ำกันค่ะ อักษรกลางมีพยัญชนะ9ตัว คือ ก จ ด ต ด ต บ ป และ อ เป็นหมู่เดียวกันที่สามารถผันได้ครบทั้ง5เสียง ดังนี้ กา กา ก้า กา กา จอ จอ จ้อ จอ จ๋อ ดวง ดวง ด้วง ดวง ดวง เตา เต่า เต้า เต้า เต๋า บาย บ่าย บ้าย บาย บาย ปา ป่า ป้า ป๊า ป๋า แอ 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 อักษรสูงสามารถผันวรรณยุกต์ได้แค่3เสียงเท่านั้น คือ เสียงเอก เสียงโท และเสียงจัตวา อักษรต่ำสามารถผันวรรณยุกต์ได้แค่3เสียง คือ เสียงสามัญ เสียงโท และเสียงตรี อักษรสูงมีทั้งหมด 11 ตัว ได้แก่ ขอ ขอ ชอ ถอ ถอ ผอ ฝอ สอ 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 หอ เหตุผลที่เรียกว่าอักษรสูง เพราะมีฐานเสียงเป็นเสียงสูง คือถ้านำไปผสมสระเสียงยาว จะได้เสียงวรรณยุกต์จัตวา จึงผันวรรณยุกต์ได้แค่3เสียงเท่านั้น เช่น หา หา ห้า ไม่สามารถผันเสียงสามัญและเสียงตรีได้ จึงต้องใช้อักษรต่ำคู่มาช่วยในการผัน ดังนี้ หา หา ห้า หา หา ส่วนอักษรต่ำมีพื้นเสียงเป็นเสียงสามัญเหมือนอักษรกลางแต่ผันวรรณยุกต์ได้3เสียง คือเสียงสามัญเสียงโท และเสียงตรี ถ้าจะผันวรรณยุกต์อักษรต่ำเดี่ยวให้ได้ครบทั้ง5เสียงมี2วิธีคือวิธีแรกอักษรต่ำเดี่ยวต้องใช้หอหีบนำเช่น นอหนูเป็นอักษรต่ำเดี่ยว ถ้าจะผันวรรณยุกต์ให้ได้ทั้ง5เสียงจะเป็น นา หนา หน้า น้า หนา วิธีที่สองอักษรต่ำคู่ต้องใช้อักษรสูงที่เป็นคู่กันมาช่วยเช่น ทอ ถอ ท่อ ท้อ ถอเป็นต้น พยัญชนะไทยแบ่งเป็น3หมู่คืออักษรกลางอักษรสูงและอักษรต่ำ โดยที่อักษรกลางผันได้5เสียงอักษรสูงและต่ำผันได้3เสียงอักษรสูงต้องผันคู่กับอักษรต่ำคู่อักษรต่ำเดี่ยวต้องใช้หอนำ น้องๆสงสัยหรือไม่คะว่าทำไมคำบางคำผันไม่ได้แบบที่พี่ใบตองบอกอย่างเช่นคำว่าพระเป็นเสียงตรี บาทเป็นเสียงเอก หักเป็นเสียงเอก นอกเป็นเสียงโท แล้วก็อีกหลายๆคำ นั่นเพราะว่านอกจากอักษรสูงกลางต่ำแล้วเราต้องคำนึงถึงเรื่องของคำเป็นคำตายด้วย คำเป็นคือคำที่ผสมตัวสระเสียงยาวไม่มีตัวสะกดหรือคำที่สะกดในมาตราแม่กงแม่กลมแม่เกยแม่เกวแม่กล และคำที่ผสมด้วยสระอำ ไอ ไอ เอา คำตายคือคำที่ผสมด้วยสระเสียงสั้นไม่มีตัวสะกดหรือคำที่สะกดในมาตราแม่กก แม่กด และแม่กบ ดังนั้นเสียงวรรณยุกต์ของคำนั้นๆจะเปลี่ยนไปตามอักษรสามหมู่และต้องดูด้วยว่าเป็นคำเป็นหรือคำตายซึ่งสามารถดูได้จากตารางดังต่อไปนี้ค่ะ การผันวรรณยุกต์จากตัวอย่างตารางที่พี่ใบตองนำมาให้น้องๆสังเกตจะเห็นได้ว่ามีแค่อักษรกลางคำเป็นสามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง5รูป5เสียงส่วนอักษรกลางคำตายสามารถผันวรรณยุกต์ได้4รูป4เสียง ส่วนอักษรสูงในตัวอย่างจากตารางสรุปได้ว่าอักษรสูงที่เป็นคำเป็นสามารถผันวรรณยุกต์ได้3รูป3เสียง อักษรสูงที่เป็นคำตายผันวรรณยุกต์ได้2รูป2เสียง อักษรต่ำมีทั้งอักษรต่ำคำเป็น อักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้น และอักษรต่ำคำตายสระเสียงยาว น้องๆสังเกตดูนะคะว่าอักษรต่ำคำเป็นสามารถผันวรรณยุกต์ได้3รูป3เสียงส่วนอักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้นผันวรรณยุกต์ได้3รูป3เสียง และอักษรต่ำคำตายสระเสียงยาวผันวรรณยุกต์ได้3รูป3เสียงค่ะ เห็นไหมว่าคำที่สามารถผันวรรณยุกต์ได้ครบทั้ง5รูป5เสียงมีแค่อักษรกลางคำเป็นเท่านั้น ส่วนอักษรต่ำคำเป็นกับอักษรสูงคำเป็นจะสลับตำแหน่งกัน และอักษรต่ำคำตายต้องแยกผันเป็นคำที่ประสมสระเสียงสั้นกับคำที่ประสมสระเสียงยาวค่ะ ข้อควรจำ อักษรกลางคำเป็นผันวรรณยุกต์ได้5เสียง อักษรกลางคำตายผันวรรณยุกต์ได้4เสียง อักษรสูงคำเป็นผันวรรณยุกต์ได้3เสียง อักษรสูงคำตายผันวรรณยุกต์ได้2เสียง อักษรต่ำคำเป็นผันวรรณยุกต์ได้3เสียง อักษรต่ำคำตายสระเสียงสั้นผันวรรณยุกต์ได้3เสียง อักษรต่ำคำตายสระเสียงยาวผันวรรณยุกต์ได้3เสียง การอ่านคำต่างๆนั้นสิ่งที่เราควรคำนึงถึงคือความถูกต้องนะคะเพราะหากอ่านผิดหรือออกเสียงผิดไปความหมายอาจจะผิดได้การฝึกอ่านฝึกออกเสียงบ่อยๆจะทำให้น้องๆอ่านคำต่างๆได้อย่างคล่องแคล่วและถูกต้อง พบกับพี่ใบตองได้ใหม่ในบทเรียนหน้านะคะสวัสดีค่ะ